สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านครับวันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ 15 สิงหาคม 2567 นะครับ ผมเหลียง
ปู่ครับ
ครับผมเราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายการ สำนักงานชลประทานที่ 7 พบประชาชนนะครับโดย by เหลียง and ปู่
ครับ
นะครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่เขื่อนยโสธรพนมไพรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับซึ่งเป็นเขื่อน ตัวที่ 5 ในสายแม่น้ำชีนะครับซึ่งสายแม่น้ำชีจะมีเขื่อนทั้งหมด 6 ตัวนะครับตัวนี้เป็นเขื่อนตัวที่ 5 ก่อนตัวสุดท้ายที่จะลงสู่แม่น้ำมูลเรานะครับ ก็วันนี้เราก็เลยมาดูสถานการณ์น้ำที่ตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ปู่นะครับได้เล่าถึงสถานการณ์น้ำ วันนี้นะครับในสายมูลสายชีเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ปู่ครับวันนี้แม่น้ำมูลแม่น้ำชีเราเป็นยังไงบ้างครับแล้วที่ M7 เราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของสายมูลสายชีนะครับจะเห็นว่าตามที่พี่เหลียงบอกนะครับว่าในสายชีเนี่ยเขื่อนที่เรายืนอยู่วันนี้เนี่ยตัวนี้คือเขื่อนลำดับที่5นะครับตั้งแต่ต้นน้ำลงมานะครับซึ่งเป็น ตัวแรกเรียกว่าลำดับที่5ของสายชีแต่ว่าเป็นตัวแรกของสำนักงานชั้นที่7นะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเขื่อนธาตุน้อยซึ่งทั้ง2เขื่อนเราเนี่ยระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงเขื่อนในสำนัก6นะครับอีก4เขื่อนตอนบนนะครับรวมถึงเขื่อนอีก2เขื่อนทั้งเขื่อนราศีสไลและก็เขื่อนหัวนาในสายมูลนะครับก็มีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้ระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำนะฮะ M7 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ 108.85 นะครับก็ลดลงจากเมื่อวาน3เซนติเมตรนะครับระดับน้ำเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งฝั่งอำเภอวารินชำราบประมาณ3เมตร15เซนนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับ ปีที่น้ำท่วมสูงสุดก็คือปี65นะครับต่ำกว่าปี65ประมาณ1เมตร40เซนติเมตรนะครับทำให้มีช่องว่างในเรื่องของการบริหารจัดการในเรียกว่าในระดับที่ดีพอสมควรนะครับการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงก็สามารถระบายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับระดับน้ำโขงก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากนะครับในส่วนของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับทั้ง13แห่งนะครับวันนี้เนี่ย มีน้ำรวมอยู่ประมาณ101ล้านนะครับคิดเป็นประมาณ 77% นะครับยังสามารถรับน้ำได้อีกประมาณเกือบ29ล้านลูกบาศก์เมตรครับพี่เหลียง
ครับผมก็จากการบริหารจัดการน้ำของเรานะครับของกรมชลประทานเรานะครับก็เป็นการประสานงานบูรณาการร่วมกันระหว่างสำนักงานชลประทานที่ 6 สำนักงานชลประทานที่ 7 และสำนักงานชลประทานที่ 8 นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้มีการดำเนินการพร่องน้ำทั้ง 8 เขื่อนนะครับทั้งในสายมูล 2 เขื่อนสายชีทั้งหมด 6 เขื่อนนะครับเราได้มีการดำเนินการพร่องน้ำนะครับเพื่อที่จะให้มีปริมาณน้ำอยู่ตามเขื่อนในลำน้ำทั้งสายชีและสายมูลนะครับให้มีช่องว่างมากที่สุดนะครับโดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการอุปโภคบริโภคนะครับก็คือเช่นพวกประปา นะครับประปา ภูมิภาคหรือประปาหมู่บ้านนะครับ อย่างวันนี้นะครับที่เรายืนอยู่ที่เขื่อนยโสธรนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ตอนนี้ ในสายชีเรานะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำเขื่อนชนบทนะครับเขื่อนวังยางมหาสารคาม101จนถึงที่เรายืนอยู่เขื่อนยโสธรพนมไพรแล้วก็เขื่อนตัวสุดท้ายก่อนลงแม่น้ำมูลเรานะครับ ก็คือเขื่อนยโสธรก็ได้ดำเนินการแขวนบานแล้วนะครับ ก็เพื่อเป็นการพร่องน้ำนะครับและอย่างที่อยู่ผมอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็คือเขื่อนยโสธรเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าเราเนี่ยมีการพร่องน้ำจนปัจจุบันระดับน้ำนะครับ หรือปริมาณน้ำหน้าเขื่อนเราเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่เพียงแค่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเราก็เป็นการ บริหารจัดการน้ำในปี 2567 นี้นะครับ เพื่อป้องกันอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นครับ ครับสำหรับ ท่านผู้รับชมรับฟังท่านใดนะครับ หรือประชาชนท่านใด มีปัญหาอยากสอบถามนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะครับ สามารถติดต่อได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านท่านนะครับ หรือสำนักงานชลประทานที่ 7 ก็ได้นะครับ หรือสายด่วนกรมชลประทาน 1460 ครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ